ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่องทีมงานหนุ่มภูไทอีกคือเก่านะครับ วันนี้ก็พาพี่น้องมา ติดตามฮังต่อคือเก่าครับ ไปตามมาไกลเติบครับ มากันสามสี่คน เขาออกไปก่อนละ ก็มาเจออยู่ มาเจอใกล้ๆครับ <laughs> เจออยู่สวนนายพรานเพิ่น นายพรานทีมงานที่ไปนำกันหลายปีครับ เพิ่นนี่ไปหาต่อนำกันตลอด แต่ปีนี้เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขา เพิ่นบ่ค่อยได้ไปนำครับ ก็เลยไปกับอีกทีมงานแหละครับ เพิ่นบ่ได้ไปนำผู้หนึ่ง แต่มันมาอยู่สวนเพิ่นครับ ก็สิเล่าเรื่องลักษณะการมันอยู่คือเก่าต่อจากคลิปที่ผมลงไปนะครับเนาะ คลิปหาต่อ เดี๋ยวไปบอกจุดที่อันนี้ก่อนครับ นี่ครับ ไปหามาตั้งไกลก็มาเจอ มายืนอยู่จุดนี้ครับ ผมขออันนี้ก่อน นี่ครับ มันอยู่มุมสวนยาง สุดสวนยางพอดี มายืนอยู่นั่นละเห็นมันแนมมาข้างเทิงมันละมันเข้า เข้าออก เข้าออกหลายๆ ก็เลยปักใจหลัก ปักหลักเลยว่าต่อนี่ต้องอยู่ในสวนยางนี่แน่นอน ก็เป็นแบบที่คิดเลยครับเนี่ย ฝั่งทางนี้สิเป็นสวนอ้อยเนาะครับ <coughs> นี่สิเป็นสุดสวนยางเพิ่นพอดี ก็บ่ไกลครับ อยู่ต้นแรกเลยครับเนี่ย ระหว่างแดนสวนอ้อยกับสวนยาง สวนอ้อยนี่บ่แม่นของเพิ่นครับ มีแต่สวนยางที่เป็นของเพิ่น ของพรานในโลกที่ไปนำกันนะครับ ก็คือเก่าครับ ลักษณะกะถ้าเฮาไปยืนถึกจุดกะสิเป็นแบบผมเว้านี่แหละ คือ แม้มันจะบินเข้าบินออก บินเข้าบินออก มันจะถี่ผิดปกติครับ เข้าออกเข้าออกแบบบ่เกิน 3-4 วินาที มันก็สิเข้าออกเข้าออก หมุนเวียนออกหากินสร้างฮังตลอดครับเนี่ย ฮังนี้ใหญ่กว่าหมากฟุตบอลครับพี่น้อง คือต่อจากคลิปที่ผมได้ลงไปก็คือ ที่ผมจะเล่าให้ฟังก็คือ มันอยู่ครับ อยู่แบบที่ผมเว้าเป๊ะเลย คือในสวนนี้นี่เคยเอาต่อมาเลี้ยงทุกปี ปีละ 10 กว่าฮัง 15 16 ฮัง แต่เลี้ยงไว้อยู่ฝั่งพุ้นนะครับ ฝั่งแดนทางพุ้น แต่ตกมาปีนี้มันมาอยู่นี่ มาอยู่นี่ ฮังนี้ อยู่แดนฝั่งนี้ แสดงว่ามีเชื้อเก่าที่สิมาอยู่ แล้วก็มันเลือกที่อยู่ครับว่าทำเลมันบ่แม่นจุดอับครับเนี่ย แต่ผมสงสัยอยู่ว่าสิมีอีกฮังหนึ่ง เพราะก่อนผมจะมาเจอฮังนี้มื้อเช้านี่ผมมานำเบิ่งอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง แต่ผมเข้ามาแวะเล่นนำอ้ายเพิ่น ผมเห็นมันคาบเหยื่อเข้าทางสวนลาวครับ แล้วผมสิติดตามเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง อันนี้ผมก็เล่าเรื่องความน่าจะเป็นที่ว่ามันเลือกหม่องอยู่นะครับ หม่องที่มันเคยอยู่ก็มาอยู่ ก็บ่ไกลจากหม่องเก่าที่เคยเอาไปห้อยครับ ที่เอามาเลี้ยง ประมาณ 200 เมตร ก็มีอีกอยู่ในกลุ่มนี้จะมีต่ออีก4หั่งครับแต่ก็ ไอ้ทีมงานนี่ก็ไปเจอก่อนแล้วเพิ่นเอาไปอันนั้นในส่วนของเพิ่นครับ บ่มีหุ่นเพราะว่าบ่ได้ไปนำกัน แต่ก็รวมตัวกันนานๆที่รวมตัวไปหานำกันนะครับ ส่วนเราที่ไปผู้เดียวก็ เป็นอีกส่วนของหนึ่งของเพิ่นครับ นี่แหละครับลักษณะต่อนะ ถ้าเลือกอยู่สิบ่อยู่ข้างในกลางสวนถ้าอยู่ข้างในกลางสวนก็สิบ่เกิน10กว่าต้น เพราะว่าสิบ่อยู่จุดอับครับสิอยู่ริมสวนเลยสิอยู่ข้างทางส่วนมากที่ไปเจอนะครับ ลักษณะนะครับ สิบ่ค่อยเข้าไปอยู่ในกลางสวนลึกๆมืดๆทึบๆน้อยครับถ้าบ่แม่นภูเขาหรือว่าเป็นโคก แต่ถ้าอยู่ตามสวนคนหรือต้นไม้ใหญ่ต้นไม้น้อยถ้าเป็นสวนคน หรือสวนยางสวนหยังก็ตามมันสิอยู่เลาะข้างนะครับแถวข้างๆ เข้าไปก็บ่ไกลครับนี่ ครับ อีกข้างนึงก็อยู่นี้ครับนี่มันจะมีสวนยางอีกของน้าผู้นึง อยู่2ห้างครับก็ไกลกันประมาณ50เมตร แล้วยับลงไปอีกประมาณ100เมตรก็มีอีกห้างนึงแสดงว่ากลุ่มนี้มีอยู่ต่อ4ห้าง แต่ผมสงสัยว่าสิมีต่อห้างที่5อยู่นี่อีกนะครับอยู่วังเถียงเรานี่แหละครับ เพราะว่าผมเห็นมันคาบเหยื่อเข้าไปลองอยู่ที่เถียงเราอยู่นี้ นี่ครับ สรุปคือต่อเลาะนี้อยู่ประมาณ10กว่าห้างนะครับ เฉพาะเขตที่ซึ่งผมเคยเอามาเลี้ยงมันขยายไปอยู่สวนผู้นั้นสวนผู้นี้ คือที่เห็นได้ชัดคือแต่ก่อนมันบ่เคยมาสร้างห้างแถวนี้เลย แต่หลังจากที่ซึ่งผมเอาต่อมาเลี้ยงปีละ10กว่าห้างบ้านนี้รู้สึกว่าสวนข้างๆมันก็ไปอยู่ ไปถามเพิ่นแต่เก่าแต่กูก็บ่เคยมาอยู่ แสดงว่า มันเลือกแล้วก็ เลือกที่ที่สิอยู่ มันเคยอยู่หม้องใดก็สิอยู่หม้องนั้นครับบ่ไกลจากที่ผมเว้า ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะครับเนาะ คือสำหรับต่อครั้งนี้กะสีบ่ได้ย้ายเนาะครับพี่น้องมันบ่สูงครับอยู่ต่ำๆถ้าย้ายก็ย้ายง่ายนี่ครับ แต่ว่ามันมาอยู่สวนในพานเพิ่นกับเป็นของเพิ่นกะ ไปแจ้งเพิ่นไว้ครับไปบอกเพิ่นไว้ว่าเพราะว่าอยู่นี่ก็มีการลักขโมยกันดุครับเขาซื้อขายกันแพงครับทางต่อนี่ บางคนก็อยากเอาไปให้มันหางแล้วก็ประดับหน้าบ้านบางคนก็ไปขายโลตามคลองถมตามตลาดแพงนะครับ โลนึงเป็น800ก็มีเป็นพันก็มีถ้าฤดูที่มันยังบ่เต็มโตยังหายากอยู่นะครับ กะห้างนี้ก็สิบอกเพิ่นให้เพิ่นหาผ้าหาหยังมามัดกกยางเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเจ้าของสวนเพิ่นเห็นแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอามาเลี้ยงแต่มันอยู่ในที่ดินของเพิ่น ก็บ่ได้แตะต้องหยังครับก็บอกเจ้าของสวนเพิ่นไว้ ก็ผ่านทีมงานนำกันแล้วแต่เพิ่นอันนี้ก็ได้ นี่ก็มาถ่ายทอดให้พี่น้องฟังครับ เดี๋ยวคลิปหน้าหนุ่มภูไทก็สิลงเรื่องหาต่ออีกนะครับว่าเพราะเห็นเบาะแสอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ภูไทเห็นเบาะแสอยู่ทางโคกพุ่นละครับ แต่ก็สิเข้าสวนยางคือเก่านี่แหละครับสวนยางกับสวนยางทีมงานนำกันคือเก่าครับแต่ยังบ่มีคนติดตามยังบ่มีไผวาง ช่วงนี้เฮ็ด ไร่เฮ็ดนาตกกาครับฝนกำลังมา เดี๋ยว ก็ฝากติดตามสองทีมงานหนุ่มภูไทด้วยครับเถื่อหน้าจะมีเกร็ดเคล็ดลับดีๆกับการหาต่อหรือว่า คลิปอย่างอื่นก็รอติดตามกันไปครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่องทีมงานหนุ่มภูไทด้วยครับ ขอบคุณมากครับ